อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันจันทร์นะครับที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ขณะนี้ก็เป็นเวลา 18:20 น.หรือ 6:20 นะครับ มันจะมีนกอะไรอ่ะ นกคล้ายๆนกกระยาง นกปากห่างหรืออะไรบินเต็มเลย นะครับ เมื่อวานฝนตกหนัก โอ้โห ตรงนี้นี่ลมแรงมาก วันนี้ก็ฟ้าเปิดกลุ่มตรงเนี้ยครับ มีนกมาบินเหมือนมากินแมลงอะไรข้างบนหัวผมเนี่ยเต็มเลยเป็นฝูงแบบฝูงใหญ่มาก มันก็มีความสุขนะครับ ในอันนี้คือกรุงเทพนะ คือกรุงเทพคือเขตทุ่งครุ ข้ามสะพานคลองบางมดไปก็จะเป็นเขตบางขุนเทียนเนี่ยใกล้กับโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะครับ เป็นอะไรที่ ผมก็มีความสุขครับ กับชีวิตตรงนี้แล้วก็มา เปิดร้านเล็กๆของผมนะครับนิดๆหน่อยก็ขอบคุณท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่อุตส่าห์มา ช่วยสนับสนุนมาช่วยอุดหนุนทั้งในออนไลน์ทั้งมาซื้อหน้าร้านเนี่ยแหละครับ ก็ทำให้ผมมีวันนี้ ทำให้ผมแบบได้มานั่งสูดอากาศได้ลึกๆนะครับ เพราะว่ามันโล่งมากมันดีมากเนี่ยชีวิตบั้นปลายผมอยากอยู่แบบนี้แหละ แล้วก็ มีต้นไม้มีนกมีอะไรตอนเช้านกเต็มเลย นกเต็มแบบโอ้โหผมมีความสุขมากเลยผมมาโปรยข้าว โอ้นกกระจิบนกกระจอกผมไม่ชอบผมชอบนก แต่ว่าผมไม่ชอบเลี้ยงนกใส่กรงผมไม่ชอบเลี้ยงนกให้มันแบบ ผมชอบนกคือความอิสระ ผมชอบเห็นมันอิสระนั่งมองบินกิน ให้มาใส่กรงให้มาอะไรแล้วเราชื่นชมมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ชอบ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่นก นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เอาไม้3ต้น500มานำเสนอดีกว่าบางต้นนี่ผมขึ้นกระถาง12แล้วนะแต่มันติดดอกไอ้ขึ้นกระถาง12มันติดดอกเนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยขายแล้วมันเป็นลูกไม้ไม้เพี้ยนเยอะ ผมก็เอามาขายเลยเพราะว่าอยากให้ลูกค้าแบบมีอะไรแปลกๆไปเชยชมมั่งอ่ะไม่ใช่แบบมีเดิมๆแบบไปไหนไปบ้านไหนไปซื้อตลาดไปซื้อต้นไม้ที่ไหนก็เจออย่างเงี้ย ผมก็เลยเอาหาที่แบบที่มันไม่ค่อยมีอ่ะมานำเสนอมันมีมันก็ต้องมีบ้างแหละที่ร้านอื่นก็มีแต่ว่ามันไม่ค่อยมีแบบนี้บางทีมันไม่มีเลย เพราะว่า บางทีมันเป็นลูกไม้ที่กิ่งมันเพี้ยนผมก็เอามาเสียบเดี๋ยวผมลืมเอาเมจิกมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ก็มีลูกค้าถามไถ่เข้ามาเรื่องใบด่าง ใบด่างผมมีแต่ผมยังไม่ขายเพราะว่า มันไซส์มันเล็กอ่ะ แล้วผมไว้คือใบด่างตอนนี้ไม่มีในท้องตลาดเลยราคากระถาง6 นิ้วไม่มีเลย นะครับเริ่มต้นก็300แล้วแล้วจะให้ผมมาขายเท่าไหร่อ่ะ แล้วผมก็ที่ตัวผมมีอยู่ก็เห็นแหละลูกค้าก็รู้ว่าผมมีแต่ว่าผมยังไม่ขายเพราะว่าผม จะเก็บซะมากกว่าเนื่องจากว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้เลยผมก็จะปันให้เฉพาะคนที่สนิทกันก็ไม่มีปล่อยให้ใครละ ก็เดี๋ยวรอโอกาสหน้าที่ผมเสียบเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็วันนี้น้องชายกำลังแพ็คไม้ของคุณคำมอน เรียกอะไรดีคัมมอนเรียกว่าคุณคัมมอนดีกว่าของแพ็คไม้ของคุณคัมมอนนะครับเพราะเมื่อคืนฝนตกเปียกแล้วก็อีกหลายๆเจ้าเลยทุกเจ้าเกือบทุกเจ้าที่ไม้ยังไม่ได้ส่งออกไปที่ผมยังไม่ได้ส่งเลขพัสดุทำการแพ็คคืนนี้ทั้งนั้นนะครับแล้วพรุ่งนี้เช้าจะออกส่ง ให้รวดเร็วที่สุดแล้วกันเพราะว่าเมื่อคืนมันแพ็คไม่ได้เพราะเมื่อคืนฝนตกหนักมากเมื่อเช้าก็ต้องเอาไม้มาผึ่งให้รากมันไม่แฉะมาก นะครับแล้วก็เย็นนี้จะเริ่มนี่เริ่มทยอยแพ็คแล้วนะให้น้องเริ่มทยอยแพ็คแล้วเอา3ต้น500มาเลยดีกว่านี่ อันนี้เป็น Golden Year นะครับ Golden Year เบอร์2สวย Golden Year เบอร์2ในกระถาง8นิ้ว นะครับชุดที่1ต้นที่1นะครับ Golden Year เบอร์2นะครับเนี่ย แม่ดอกมันใหญ่อะแต่กิ่งมันแหมกิ่งมันย้วยเนี่ย Golden Year เบอร์2ต้นที่1นะครับชุดที่1เดี๋ยวผมตั้งอะไรให้มันเรียบร้อยนะอ่ะต้นที่2เป็นระฆังทองเงยขึ้นหน่อย เป็นระฆังทองอ่ะ เป็นระฆังทองนะครับต้นที่2ในชุดที่1นะครับกระถาง8นิ้วนะต้นใหญ่เต็มกระถาง จริงๆมันต้องขึ้น11นิ้วแล้วแหละเนี่ยมันต้องขึ้น11นิ้วแล้วนะครับแต่ผมก็ ขายเลย หมดเรื่องหมดราวไปผมไม่อะไรมากหรอกครับผมขายไม้ไซส์ส่วนใหญ่จะไซส์เต็มอ่ะ ต้นที่3นี่เป็นไม้เป็นลูกไม้เพี้ยนเนี่ยจริงๆมันต้องขึ้นกระถาง11นิ้วแล้วเห็นไหมอันนี้มันติดดอกผมก็เลยขายจริงๆมันต้องรออีกหน่อยนี่เป็นลูกไม้ตัวนี้ มันก็ไม่ใช่ลูกไม้หรอกมันเป็นไม้ที่ดอกเพี้ยนเรียกลูกไม้ไม่ได้มันไม้ที่ดอกเพี้ยนไม่มีชื่อนี่ กลวยดอกมันจะยาวเนี่ยพอตอนไม่มีใบมารองรับเนี่ยดอกมันจะตก แต่กลวยดอกมันยาวดอกมันใหญ่ดอกมันหนาเนี่ยเห็นป่ะมันจะตกอย่างนี้ถ้ามันเนี่ยถ้าบานตรงเนี้ยถ้าบานตรงเนี้ยตรงยอดมีใบรองรับเนี่ยสวยแต่ถ้าบานกิ่งล่างเนี่ยไม่มีใบรองรับเนี่ยมันจะย้อยอย่างนี้เนี่ย แต่ดอกมันสวยนี่ไงนี่ชุดที่1ต้นที่3นะ ก็ขาย3ต้น500ครับขาย3ต้น500ขอค่าส่งก็เหมือนเดิมครับ60 บาท ค่าส่งให้ผมเมื่อ60 บาท <laughs> เพราะว่ามันเท่านี้จริงๆครับถูกกว่านี้ผมทำไม่ได้แล้ว นะครับ อ่ะชุดที่2นะครับระฆังทอง โขดใหญ่ๆ แล้วก็แสงทอง <laughs> แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันเรียกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเป็นดอกแบบ นะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะเรียกชื่ออะไรเพราะมันไม่มีชื่ออ่ะชุดที่2ต้นที่1นะครับระฆังทองต้นใหญ่ต้นใหญ่ใช้ได้ มาแล้วระฆังทองดอกแตกด้วย ระฆังทองนะครับเนี่ย ที่2ต้นที่1ชุดที่2ต้นที่2เนี่ยเป็นไอ้ดอกเนี้ยใครรู้จักชื่อบ้างแต่ผมว่าไม่มีชื่อเขา ผมไปนะเขาก็บอกมันมีชื่อหรอกไม้มันเพี้ยนก็ทำไปอย่างนั้นแหละเนี่ย มันจะออกแนววินเทจวินเทจหน่อยอะสีมันจะแบบบานแรกๆมันก็จะจัดดีหรอกพอสัก 2-3 วันมันจะเป็นแบบวินเทจวินเทจ เขาเรียกอะไรอึมครึมอึมครึมเนี่ย <laughs> ก็สวยดีนะมันเป็นวินเทจวินเทจมันเป็นพระ เขาเรียกอะไรพาสเทลเหรอสีพาสเทลอ่ะมันจะเป็นแบบ นวลนวลนวลนัวเนี่ยต้นที่2นะครับต้นที่2ในชุดที่2มันก็สวยไปอย่างเงี้ยเป็นแบบนวลนวลนัวมัว อ่ะแสงทอง ต้นที่2ไอ้ต้นที่3ในชุดที่2นะครับแสงทอง อุ้ยอุ้ย นี่สวยด้วยสวยด้วยนะครับที่3ในชุดที่2นะครับเป็นแสงทอง ได้แล้วชุดที่2ผ่านไป ชุดที่3มีไหมอ๋อมีแค่2ชุดเนาะ3ต้น500ผมอ๋อนี่ไงนี่ไงอีกต้นหนึ่งขายเลยจะไปรออะไร ดอกมันติดแล้วเนี่ยเนื้อนวล นี่ เสียบ3ด้วยโคมยังไม่ใหญ่ขายไปเลยนะครับขายเป็น3ต้น500ไปเลยรู้แล้วรู้เรื่องไปนี่ ชุดที่3ต้นที่1นี่ผมก็มองไปเอ๊ะกระถาง11นิ้วว่าทำไมต้นมันแค่นี้วะติดดอกกูจะขายเท่าไหร่ขายรอด3ต้น500ขายถูกๆเนี่ยมันเต็มกระถาง8แล้วมันขึ้น11นิ้วเนื้อนวล ง่ายดี นี่อีกต้นหนึ่งนี่กิ่งดำๆนี่กิ่งดำปิดปีนี่ อันนี้ก็คือระฆังทองนะแต่กิ่งมันดำนี่ใครจะเอาไปทำอะไรต่อก็นี่เอาไปเสียบต่ออะไรต่อก็ได้นี่ มันคือระฆังทองแต่กิ่งมันดำเนี่ย ไม้เพี้ยนไม้เพี้ยนเยอะเอาไว้เชยชมสนุกสนานถามว่าอ้าวบังแล้วไม่เก็บไว้ดูเองเหรอโอ้ยผมมีแล้วที่ผมเอามาขายนี่คือผมเก็บไว้หมดแล้วนะครับผมตัดจากกิ่งแม่มันมาแล้วนี่ก็เอามาแบ่งกันไปครับนี่ดำอย่างนี้เลย นะครับมันก็คือระฆังทองแต่มันกิ่งมันดำก็เอาไปดูเล่นกันหนุกๆสวยๆใบดอกอะไรมันจะใบมันก็จะเขียวกว่าเขานะ ใบมันจะเขียวปิดเลย ยิ่งเนี่ยให้ปุ๋ยเพชรดาไปเขียวปิดกระดูกใบหนาเลยนะครับต้นที่2ในชุดที่3เนี่ยแล้วก็ต้นที่3ในชุดที่3ก็เป็นโกลเด้นเยียเบอร์2นะครับถามว่าโกลเด้นเยียเบอร์2เบอร์1มันมีด้วยเหรอมีครับเบอร์1จะเข้มกว่านี้ เบอร์2มันจะออกเหลืองเยอะเบอร์1จะเป็นน้ำตาลเยอะนะครับ ต้นที่3ในชุดที่3นะครับนี่ ร่วงซะแล้วนี่ โดนฝนเมื่อคืนนี่ฝนตกหนักตกแรงนี่ดอก <laughs> ตกหมดเลย ก็ไม่เป็นไรครับตามธรรมชาติเราจะไปฝืนธรรมชาติไม่ได้หรอกนี่เรามีหน้าที่ทำให้มันสวยแค่นั้นเองนี่ โกลเด้นเยียเบอร์2นะครับเนี่ย ชุดที่3นะครับก็เหมือนเดิมครับ3ต้น500ขอค่าส่ง60นะครับ ใครรับทั้งหมด ผมมีไม้แถมอ่ะ รับทั้งหมดผมแถมให้อีก2ต้นนะ เอาง่ายดีรับทั้งหมดขอค่าส่ง150แถมให้อีก2ต้นนี่ มี3ชุดเนี่ยแหละสวยเป็นลูกไม้เป็นไม่ใช่พูดผิดอีกแล้ว เป็นไม้เพี้ยนไม้เพี้ยนอยู่ 3-4 ต้น ใช้คำว่าไม้เพี้ยนดีกว่าเป็นลูกไม้ไม่ได้เพราะมันมีต้นของมันแต่มันเพี้ยน นะครับอ่ะมาเอาไซส์กระถาง11นิ้วมามั่งดีกว่านี่ผมขายปล่อยเลยนี่ มันก็จะมีไอ้ต้นที่ยังไม่มีลูกค้ารับบ้างอะไรบ้างเงี้ยนี่เงยก่อน นี่เกินเฟรมเยอะ แสงก็จะหมดเนี่ย เหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่น2นะครับต้นที่1ในชุดที่1นะครับเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่น2นะครับต้นที่1ในชุดที่1ผมขายถูกๆเลยนะ3ต้นพันผมจัดชุดเลย3ต้นพันส่งฟรี ไม่มีราคานี้แล้วแหละทำราคานี้นี่ใครทำแล้วเหนื่อยเพราะค่าส่งฟรีเนี่ยมันดุตรงค่าส่งฟรีเนี่ยเกิน100ทุกเจ้า นะครับกำไรก็น้อยอยู่แล้วกำไร200อย่างเงี้ยโดนค่ากำไร200นิดๆโดนค่าส่งไปอีก100กว่าบาทแต่ไม้ผมเยอะไม้ผมเยอะผมไม่ได้ขี้คุยขี้โม้นะไม้ผมมีไม้ผมเยอะนะครับผมก็อยากปล่อยให้ท่านลูกค้าแบบเอาไปทำกำไรต่อไปเลี้ยงได้ในราคาที่ไม่แพงเนี่ยไซส์กระถาง11นิ้วผมว่ามันจะอย่างนี้นะเดี๋ยว ถ้าลูกค้าแม่มีผมก็ปากคันนะเนี่ย11นิ้วเขาก็ไปซื้อมาเมื่อวานมาเนี่ยเขาไปดู11นิ้วที่ตลาดบางใหญ่ต้นละ250เอง ของเธอขายตั้ง350ใช่ไหม ผมขาย3ต้นพันอ่ะผมพูดง่ายๆผมขาย3ต้นพันต้นเดียวผมขาย400เนี่ยที่เนี่ยที่สวนเนี่ยเขาบอก3ต้นพันก็คือตก350ของเธอขายตั้ง350บอกพี่ดูไม้พี่ดูไซส์ไม้สินี่พี่ดูไซส์ไม้ผมสิแล้วดูไซส์ไม้ที่ตรงนู้นสิผมใกล้พูดอย่างนี้เขาก็เงียบ สักพักเขาบอกแต่ไม้เธอมันไซส์ใหญ่จริงต้นมันใหญ่จริงแต่ว่าเธอทำไมไม่ขายเท่าเขาเอ้าก็ไม้ผมมันใหญ่กว่าน่ะไม้ผมมาไซส์เนี่ยมันไปขึ้นกระถางจานที่เขาขายกัน500ได้แล้วนะครับผมมันก็ยังขายราคานี้ มันก็มีเล็กแต่มันก็อยู่ที่ลูกค้าลูกค้าพอใจจะเลือกต้นเล็ก ก็เลือกไปมันก็มีต้นใหญ่ถ้าลูกค้าแบบอยากได้ต้นใหญ่ก็เลือกไปนะครับไม่ใช่แบบชอบต้นเล็ก แต่บอกว่า แล้วต้นใหญ่มันมีอยู่ข้างๆไม่เอาจะเอาต้นเล็กแต่บอกว่าไม้เธอแพงต้นเล็กจัง ก็ไอ้ต้นใหญ่มีทำไมถ้าลูกค้าไม่เลือกไปมาไม่ชอบต้นใหญ่ชอบต้นนี้แต่จะเอาราคาถูก มันก็ไม่ได้เพราะไม้ไซส์นี้มันขายราคานี้ผมขายราคานี้จริงๆนะต้นเดียวผมขาย400เนี่ย ผมแล้วก็3ต้นพันนะครับผมขายที่เนี้ย เนี่ยผมส่งให้ลูกค้าก็เหมือนกันอ่ะ3ต้นพันส่งฟรีเนี่ย ปกติผมขาย400ใช่ไหมขาย3ต้นพันส่งฟรีเลยชุดที่1ต้นที่1นะครับ ไป เราขายกันราคานี้แหละ ผมคิดว่ามันก็โอเคอ่ะ นี่ โอ้โห เป็นไงเหลืองทรัพย์เจริญสวยมากวันนี้วันสีเหลืองวันสีเหลือง ครับวันสีเหลืองสวยๆนี่ต้นที่2ในชุดที่1นะครับ อันนี้โทนเหลืองอย่างเดียวเลย เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์2ใหญ่สวยเป็นง่าย นี่โอ้นี่เอียง นี่ต้นมันเอียงนะนี่ต้นมันเอียง นี่สวยมากๆเลยสวนทรัพย์เจริญเบอร์2นี่ใครชอบเอาไป ก็หมดแล้วก็หมดเลยนะอ๊บต้นที่3เหลืองแสงทองนี่ เด็ดเลยดอกเยอะ <laughs> เด็ดนี่แสงทองนี่ดอกยังกระดอกลิลลี่นี่ดูนี่คือความสวยงามของเขานะครับ นี่ดอกยังกระดอกลิลลี่นี่เห็นไหมนี่ แสงทองนะครับต้นที่1ต้นที่3ในชุดที่1นะครับนี่3ต้นพันส่งฟรีนะครับใครชอบสนใจรับไปเลย อันไหนต่อเนี่ย ชุดที่2แดงตัวนี้นี่ ผมก็งงตอนที่ลงรอบที่แล้วเมื่อวันเสาร์ใช่ไหมไม่มีใครซื้อนี่ สวยมากเลยลงต้นที่เท่าไหร่ต้นที่23ไม่เป็นไรไม่มีใครซื้อลงอีกรอบนึง ต้นที่23นี่ชุดที่2นะครับชุดที่2ต้นที่1นะครับนี่ เป็นแดงตัวนี้นะครับสวยๆเลยนี่แสงก็จะหมดเนาะ นี่ สวยๆเลยเดี๋ยวผมจะไปเร็วหน่อยนะ ครับ ชุดที่2ต้นที่2แสงอันนี้ไม่ใช่ อ๋อเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์2นะครับนี่ โอ้โขดใหญ่ใช้ได้ ดันขึ้นมาเลยแล้วกัน นี่เห็นเลยนี่โขดใหญ่ๆนี่ ต้นที่2ในชุดที่2นี่ ถ้าไม่ดันขึ้นมาลูกค้าก็ไม่เห็นความใหญ่ลูกค้าก็จะมองว่าโอ้ยโขดนิดเดียวนี่ดู นี่คือเรื่องจริง โขดใหญ่เต็ม ผมไม่ได้ขายไม้แบบ กระถาง11แต่ต้นมีกระถางไซส์8ไม่เอากระถาง11ก็กระถาง11กระถาง14ก็กระถาง14กระถางครึ่งปี๊บก็ครึ่งปี๊บคือไม้สมตัวสมราคาเนี่ย ไม่ได้แบบในรูปนี่ดูเบิ่มเลยนะครับในดินไม่มีอะไรนี่ดูในดินเยอะกว่าข้างบนเยอะเลยเดี๋ยวถอนขึ้นมาเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูด้วยนะครับไอ้พวกเนี้ยผมลงคลิปบ่อย ผมไม่ซีเรียสหรอกใครจะบอกว่ามันใหญ่จริงหรือเปล่าบางพอถอนขึ้นมาลูกค้าเห็นลูกค้าโอเคทุกคนแหละเพราะว่าอะไรข้างในดินมีเยอะไม้ผมไม่ได้ยกไม้ผมไม่ได้แต่งเห็นปะล่ะไม้มันเป็นไม้ดิบของจริงทั้งนั้นคือไม่ได้แต่งไม่ได้ตัดแต่งไม่ได้ทำแบบเอามาแบบ ขัดสีฉวีวรรณไปยกแล้วอัพราคาไม่ผมมายังไงขายงั้นเลย นะครับคือไม้เลี้ยงได้รอบขายเลยนะครับ ชุดที่2นะครับต้นที่2ไป ชุดที่2ต้นที่3นี่ก็ผมก็งงต้นสวยขนาดนี้ไม่มีใครเอา หรือว่าลูกค้ามองไม่เห็นหรือว่าคลิปมันโดนตัดผมก็ไม่รู้นี่ชุดที่2ต้นที่3นี่สีชมพูลูกไม้ตัวนี้สวยมาก แอะแอะ ห้ามไปฉี่ใส่ล้อนะออกมาเลย ห้ามเลยห้ามเลย แม่ คือเขาทำงานให้เราอ่ะหมาสองตัวที่เขาสามตัวคอยทำงานให้เราคือตรงไหนที่มันเป็นอาณาเขตของที่เขาได้เราบอกเขาให้เขาคอยดูจะไปฉี่ใส่หมดเลยวันนั้นฉี่ใส่ทุกรั้ว เข้ามาข้างในฉี่ใส่เสาไฟอย่างเงี้ยแสดงอาณาเขตหมดเลยผมก็เอ้ย อย่ามาอีกละได้เวลาเขาจะมาเอาค่าแรงก่อนแล้วค่อยทำงาน <laughs> ต้องให้ค่าแรงเขาก่อนเนี่ย ชุดที่สองนะครับต้นที่สามไป ชุดที่สาม ขาวศิวานนท์ แสงมันจะหมดนะ แต่ผมรับประกันเรื่องความใหญ่ อันนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อันนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อันนี้มันเป็นตอเอียงชุดที่สามต้นที่หนึ่งนะครับเป็นขาวศิวานนท์นะครับเนี่ย นี่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ใช้ได้แล้วไม่งั้นผมไม่เอามาขายหรอกถ้ามันไม่ได้เรื่องมันห่วยก็ ไม่เอามาขายหรอก แสงจันทร์นะครับชุดที่สาม ชุดที่สามต้นที่สองนะครับแสงจันทร์ ชุดที่สามต้นที่สองแสงจันทร์นะครับเนี่ย สวยๆนะครับเนี่ย ต้นที่สอง ชุดที่สามต้นที่สามม่วงดำดำจริงๆนี่พอตอนจะมืดแล้วดำปีเลย นี่ม่วงดำนะครับชุดที่สามต้นที่สามนะครับม่วงดำมีแค่นี้ละมั้ง หมดแล้วที่เหลือก็อยู่ข้างหน้านี่ดอกยังไม่ค่อยมาเดี๋ยวดอกมาขายใหม่ก็ลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาคัดเลือกไม้ที่สวนก็เชิญนะครับเชิญได้เลย นะครับนี่ ม่วงดำชุดที่สามต้นที่สามนะครับ สามต้นพันขอส่งฟรีส่งฟรีนะครับก็มี สามต้น500อยู่สามชุด ขอค่าส่ง60อันนี้ต้องขอค่าส่ง60เพราะกำไรน้อยมาก แล้วก็ไอ้พวกนั้นสามต้นพันส่งฟรีนะครับเนี่ย สามต้นพันส่งฟรีนะครับก็มีอยู่สามชุดเหมือนกัน ท่านใดสนใจก็ทักทายมาไม้8ต้น500ก็ยังมีนะครับดอกสวยๆเลยนี่ ไอ้ที่ผมส่งออกไปให้ลูกค้านะครับผมส่งออกไปให้ลูกค้าก็ดอกประมาณนี้นะครับแต่ว่า ดอกบางทีมันยังไม่บาน ทุกต้นเพราะว่าถ้ามันบานไปหมดเนี่ย พอไปถึงด้านลูกค้า คือบางดอกผมก็ต้องเด็ดทิ้งนะถ้ามันบานมากๆแล้วผม จะห่อเนี่ยผมต้องเด็ดทิ้งนะไม่งั้นเดี๋ยวมันเน่าแล้วพอไปถึงด้านลูกค้าเนี่ยดอกมันก็จะโรยมันจะโทรมเนี่ยก็ลูกค้ารีบเด็ดทิ้งเลยนะครับเพราะดอกที่บานจากตรงผมเนี่ยไปถึงด้านลูกค้าลูกค้าเด็ดทิ้งให้หมดเลยนะเพราะว่านั่นแหละพอมันเน่าปุ๊บอะยอดมันจะเน่าเพราะไอ้ตรงนั้นคือบางทีผมส่งให้ลูกค้าลูกค้าจะบอกจะอาจจะน้อยว่าเอ้าทำไมอ่ะดูในคลิปแล้วดอกบานนั้นเลยพอมาถึงมีดอกตูมหรือว่ามียังไม่แทงดอก เพราะว่าพอมันบานจากของผมไปอะถ้าผมไม่เด็ดออกหรือว่าผมเอาไปอย่างนั้นนะโอกาสยอดเน่าสูงมากเพราะไม้มันชนฝน นะครับไม้มันชนฝนนี่โอกาสเน่านี่ 80% เลยผมต้องระวังมากเลยเพราะนั้นไม้ของใครที่ไปแล้วมันติดดอกไปดอกบานอ่ะพอแกะออกมาแล้วเด็ดดอกทิ้งเลยนะครับอย่าไปเสียดายรอดอกรอบใหม่ผมถึงส่งไม้ให้ลูกค้ารอบเนี้ยจะคัดดอกตูมหรือต้นที่มันยังเพิ่งเริ่มแทงดอกไปซะเยอะเพราะว่าผมกลัวไม้ไปเน่าผมกลัวจริงๆเพราะไม้ไปเน่าอ่ะลูกค้าแก้ไม่เป็นนี่เน่าตายทั้งต้นเลยนะครับลูกค้าบางคนปล่อย เน่าค่ะเน่าค่ะแต่ไม่ตัดไม่รู้จะทำยังไงค่ะต้องปล่อยเน่าก็ตัดเลยเด็ดรีบไปถึงรีบเด็ดออกเลยเพราะฉะนั้นไม้ที่ดอกบานส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ส่งไปนะครับ ก็จะมีมันก็บานแหละมันก็บานแต่ว่ามันบานน้อยมันบานน้อยอยู่มันครับไปส่งบานไปบ้างแหละแต่มันน้อยไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องนอยเพราะว่าถ้าส่งบานไปอ่ะมันจะกลายเป็นเน่ามันจะไปเน่าในกล่องเลยเพราะฉะนั้นก็เอาตุมๆไปแล้วกันเอาตุมๆไปแล้วกันเนาะ มันจะได้ไม่ไปเน่าในกล่อง ก็ส่งตูมไปเยอะส่งตูมไปเยอะอย่างของคุณ คำมอนนี่ ส่ง ของคุณคำมอนนี่ให้ส่งแต่ตูมส่งที่ไม่มีดอกไปเพราะว่าคุณคำมอนไม่เอาดอกบานเพราะว่าพอบานแล้วมีปัญหาก็เหมือนกันครับพอบานแล้วมันไปเน่าอยู่ในกล่อง ใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่ส่งให้ทางไปรษณีย์เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะคัดถ้าเป็นค่าสีค่าแบบก็จะคัดดอกตูมไปให้ซะเยอะมีดอกบานบ้างนิดหน่อยเพราะว่ากันเน่าก็คือผมก็ save ตัวผมเองแล้วผมก็ save ว่าพอไม้ไปถึงลูกค้าเนี่ยไม้มันจะไม่ค่อยโทรมเท่าไหร่ไม้มันจะได้แบบยอดไม่เน่ามันจะได้แทงดอกรอบใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็เนี่ยครับ เต็มเลย17ต้นพันขอค่าส่ง100เดียว8ต้นให้8ต้นเลยนะ8ต้น500ขอค่าส่ง100เดียว แล้วท่านลูกค้าท่านใดสนใจจะเอาไม้ไซส์20ต้นพันขอค่าส่ง100เดียวมีประมาณ 3-4 ชุด มันเป็นไม้เดี๋ยวมันเป็นไม้ไซส์เล็กอย่างนี้ <coughs> เอาอย่างนี้ นี่ มันเป็นไม้ไซส์บักจ่อย เดี๋ยวเราจะให้ ผมเคยขายแล้วไซส์บักจ่อย ไซส์บักจ่อยไซส์บักจ่อย มันเป็นไม้ไซส์บักจ่อยก็เริ่มให้ดอกแล้วแหละแต่มันเป็นไม้ไซส์บักจ่อยอย่างนี้ นะครับเป็นไม้ไซส์บักจ่อยอย่างนี้ผมขาย20ต้นพัน เอาไปเลี้ยงกันต่อเองแต่ไม้สมบูรณ์มากแต่ด้วยโขดที่มันน้อยอ่ะโขดมันเล็กกว่าเขามันโตช้ากว่าเขาอ่ะ ผมเรียกบักจ่อยแล้วกันลูกค้าทักมาก็บอกเอาบักจ่อยชุดหนึ่งก็จะเป็นที่รู้กันว่าคือไซส์20ต้นพันนะครับก็จะคะสีคะแบบมีอยู่4เดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวลูกค้าสั่งแล้วเดี๋ยวไม่พอให้นะต้องบอกต้อง fix ไว้ก่อนเลยมีอยู่4ชุดนะครับไซส์บักจ่อยเนี่ย คือให้20ต้น1,000 บาทขอค่าส่ง100เนี่ยใครสนใจก็ประมาณนี้ มันก็ไม่น่าเกลียดหรอกถ้าลูกค้าท่านไหนจะเอาไปเลี้ยงแบบอย่างเงี้ยเนี่ยได้ปริมาณเยอะแล้วเป็นไม้เสียบแล้วก็ ไม้ผมสมบูรณ์ผมไม่ได้เอาไม้กระเลวกระลาดเอาไม้จะตายไปให้ไม่ใช่นี่ไม้มันกำลังโตเร็วมาก ถ้าผมบอกว่าไซส์บักจ่อยเนี่ยมันจะโตเร็วมากแต่มันโตไม่ทันเขาคือมันเล็กกว่าเขาเป็นไม้รุ่นน้องที่ขึ้นเสียบก่อนซึ่งเสียบ หลังกันเดือนนึงอ่ะมันก็โตไม่ทันในรุ่นพี่แต่ผมไม่อยากขายแล้วเนี่ยมันจะไปประมาณนี้นะ ไซส์บักจ่อยจะขาย20ต้นพันมีอยู่4ชุด ท่านใดจะรับก็ทักทายมานะครับรับชุดหนึ่ง2ชุด3ชุดก็ได้ รับกี่ชุดก็ได้ขอให้รับเถอะ นะครับครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้กันรักกันห่วงใยกันดูแลกันเจ็บคอ แล้วก็ซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับแล้วก็ความกตัญญูรู้คุณคนนั้นจะทำให้คุณนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับความซื่อสัตย์และจริงใจนั้นจะทำให้คุณทำการค้าทำทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองที่ผมเน้นย้ำทุกวันนี้ก็มันเป็นสัจธรรมคู่โลก แล้วก็ ไม่มีใครฝืนสัจธรรมได้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับก็บอกกันทุกวันแหละเป็นเรื่องง่ายๆแต่มนุษย์ไม่ค่อยทำกันหรอกมนุษย์เป็นผู้หลงลืมมนุษย์เป็นผู้ขาดทุน อย่างในอัลกุรอานบอกไว้อะ <laughs> พระเจ้าบอกว่ามนุษย์อ่ะคือผู้ขาดทุน นะครับ ไม่มีกำไรเลยมนุษย์เกิดมาก็ขาดทุนแล้วก็นับถอยหลังรอวันตายแล้วไม่มีกำไรเลยทำอะไรนี่มีแต่ขาดทุนแล้วมนุษย์ก็อาธรรมต่อตัวเองก็คือมนุษย์ทำลายตัวเองอ่ะทุกวันนี้เราก็รู้อยู่เราทำลายตัวเราเอง เรื่องทุกอย่างบนโลกนี้มนุษย์ทำลายตัวเองทั้งนั้นมนุษย์ไม่ได้ทำให้จรรโลงอะไรเลยทำให้ธรรมชาติทำให้อะไรเสียหายวิบัติไปหมดนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ